อยากให้วิเคราะห์บทความนี้หน่อย ท่ามกลางโลกอนาคตสุดล้ำอันแสนเน่าเฟะของเกม Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้ตัวเกมนั้นลุ่มลึกและน่าสนใจเลยก็คือเทคโนโลยีอย่างการดัดแปลงร่างกาย ที่ตัวละครภายในเกมนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงกายเนื้อของตนให้เป็นจักรกลได้ ยกตัวอย่างเช่น การเปลี่ยนมือแขนขาลำตัวให้กลายเป็นเครื่องจักร แต่ทีนี้ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่า หากเราค่อยๆเปลี่ยนมือแขนขาไปทีละส่วน จนกระทั่งอวัยวะเราเป็นเครื่องจักรจนหมด สุดท้ายเราจะยังเป็นคนเดิมอยู่ไหม หรือว่าเราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว โดยคำถามนี้จริงๆแล้ว มันก็คือปัญหาอมตะที่นักปรัชญาต่างถกเถียงกันไม่รู้จบ ซึ่งเรียกว่าปัญหาเรื่องอัตลักษณ์บุคคล โดยหนึ่งในตัวอย่างแรกๆของปัญหานี้คือปัญหาเรือเทซิอุส ซึ่งเป็นเรือของเรือลำหนึ่งที่ถูกเปลี่ยนชิ้นส่วนทีละชิ้น จากการเปลี่ยนแปลงเพียงชิ้นเดียวจนค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายไม่มีชิ้นส่วนเดิมหลงเหลืออยู่เลย ซึ่งทำให้เกิดคำถามว่าสรุปแล้วมันยังคงเป็นเรือลำเดิมอยู่หรือเปล่า จริงๆร่างกายคนเรามันก็เปลี่ยนอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะ เซลล์เรามันก็ตายแล้วมันก็สร้างเซลล์ใหม่มาผลัดอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว คุณไม่ต้องแบบว่าตัดแขนไปแล้วคุณก็แบบว่าเอาอะไรมาต่อเพื่อที่จะแบบมีการเปลี่ยนแปลง ร่างกายเรามันก็เปลี่ยนเรื่อยๆอยู่แล้ว ต่อให้สมองเรามันเซลล์มันก็ตายแล้วมันก็ร่างกายมันก็สร้างสมองขึ้นมาใหม่ แต่คือถ้าจะให้แบบว่า เอ่อตอบแบบง่ายๆก็คือเปลี่ยนส่วนอื่นก็เปลี่ยนไป แต่ถ้าสมองมันยังอยู่มันก็ยังเป็นเราอยู่หรอมั้ง พี่จะบอกว่าเขามึนหรือโง่ปะครับ ฮึ ผมไม่พูดว่าคนอื่นอะไรตอนไหนนี่